บ้านเจ็บ
เอา มา
หมดหมด แต่ต้องเก็บไว้ไม่แสดงว่าเสียใจ เมื่อเธอเลือกจะไป ฉันควรทำยังไง
ไปแซ่นั่นเฮ้ย
ไปใจละ
ตีหนึ่งเลยเหรอ
เอาบ่เอาบ่เอาบ่ยิงเหรอนึกว่าสองตัว
เฮ้ย สองตัวว่ะหรือว่าตีหนึ่ง เราก็ดิ่งเหมือนกันแต่มันลงก่อนเฮ้ยสี่ตัวครบเลยพี่ เชี่ยยังโดนไม่ถึงมัน
ยังเดือดบอกเลยว่ายังเดือด มีปืนแล้วด้วย
มันมีปืนแล้วด้วย กลัวโทษโอ้บ้านผมเป็นโฟนสองอัน
มีปืนแล้วด้วย
ยิงใครนี่ยิงกันเองบ่
จะวิ่งมาหา
ไม่มีปืนเหรอขอหนีก่อนนะ
ได้พี่
บ้านผมมีสองตัวนะ
โอ้โหข้างบ้านพี่น็อกแล้ว แต่ว่ามันมีสองตัว
สวย เจ้าโก
บ้านหลังนี้จะด็อกละ ไม่อยู่อยู่ชั้นสาม ปะเห็นปะยิงให้หน่อยเดี๋ยวมันมันหันไปฝั่งนั้นน่ะ
ไม่เจอว่ะพี่
ไปปะ
ไม่ไม่ฝั่งนี้หมดฝั่งนี้หมดนะ
หลังคาเนี้ย
ผมหาอยู่
จะจะน็อกละ
บัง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 
บังบังบังมันมีแผ่นบัง
เดี๋ยวแล้วแล้ว
ผมเข้าได้ผมเข้าได้ผมเข้าได้
ยิงเลยยิงกดเลย
เอ๊ะได้ปืนละ กำลังกลับไปช่วย
มาเลยพี่มาเลยมาเลยพี่ พี่ดีมผมซ้อนอยู่ผมซ้อนอยู่ สวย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 
ไป nice nice
หมดหมด
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่ ตายเลย อืมไง
จะมาเอากูมึงต้องมาสักสามตีอ่ะ
คุยทับ
ตอนแตกตอนแตกคือบ่คุยเนาะ
ถ้าไม่มีปืนนี่เมื่อกี้นี้ร้องไห้เลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอยู่กลางดงมันเลยอ่ะ
เออ ดีเราได้ปืนตานี้ แม่ง
อืม
เกือบเสียว
คุณแล้วก็บอกกับโอ่งกูดีเลย
เออผมเข้าบ้านกับเดียวกับปู
ไม่กลัวกลัว
ไม่มีสามกระบอกอ่ะโอ้โหโอ้บ้านผมเป็นโฟนสองอัน
มีปืนซะด้วย
โอ้กูยิ่งยิ้ม ยิ้มรอ
ยิ้มเลยแหละยิ้มแฉ่งเลยแหละเสร็จกู
คือเพราะมันไม่มีปืนใช่ไหม
พวกมันน่าจะคนละตีด้วยพี่
เลยตี้ฝั่งนี้คนตี้ฝั่งนี้ยิงแตกเลย
เออยิงยิงกันเองด้วย
มาสักสามตี้เอามาเอากู แม่ยิงไปเลย
บอท
ว้าวได้ปืนดีแต่ว่า
ขอเล่นสไนด์บ้างตานี้
ไปโซนเอากูแล้วไปโซนเอากูแล้ว
เออ
เจอจุกดิจิตอล
เออ
A few moments later.
ดิจิตอลดิจิตอล ซ้ายหนึ่งทีแล้วขวาหนึ่งทีซ้ายหนึ่งทีขวาหนึ่งทีซ้าย
บอมสเตอร์โล่ง
ซ้ายขวาซ้ายนี่ไม่เอากูเลยสด
กระปูไป
ใจ
เก็บการเลยการเลย เขาบอกมี
เก็บการ์ดวิ่งขึ้นละ
ฮะ
ขึ้นมานี่วะ
ล็อกไปหนึ่ง
เฉียบ
ขึ้นไปเส
ขึ้นมาฝั่งฝั่งพี่เลยหน้าหน้ากระปูอ่ะ วิ่งวิ่งมาเดี๋ยวก็เจอ
Marked a location.
เนี่ยตรงนี้
เยียบ
เยียบ วิ่งขึ้นมาหน้ากูนี่มันจะแตก
เจ็บเจ็บเจ็บบ้านฟ้า
เดินยัดกระปู เทพจากลาว
ทางกูจะแตกบ่วิ่งมาทางบ้านกู
บ้านนี้มีอีก
Marked a location.
ต้องหาทนายใหม่แล้วกู ยิงไม่ถึงจ้าตัว ลากหนึ่ง
เก็บของ ของเสียเหลือ
เออ
หมดหมดหมด
โอ้ ป้าพี่ยิงหน้าต่างอย่างแม่นน่ะ ทำได้ยังไงวะ
ดูนั่นมาด้วย กูว่ากูว่าใช่แน่ๆ
ใช่แน่ๆนี่คือ
ใช่แน่ๆ
เก่งเก่งจริง
เฮ้ยใครยิงกันแถวนี้วะ
จากกระปู
พาวเวอร์
จากแล้ว
มีมี
Marked a location.
โอเค
ปูพูดไปเรื่อย
โอ้ ไอ้ดอกตกนี่หว่าพี่ เย้ เอาเร็วเอาเร็วพี่
ยิง
เอาเรื่องกระปัวเอาเรื่อง
Watch out!
ลงไปด้านล่างของพี่ล่างล่างเนิน
ปูวัดสุดไม่วัดทรงว่ะ
มันมีกอซ่าด้วยนะแล้วก็โผ
Watch out!
ริมถนนริมถนน เฮ้ยน้องอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเฉียบจัด เฮ้ยเดี๋ยวลากใครวะ อ๋อไม่ใช่
ไม่น่า
บอทบอทตัวนี้บอท
บ้านเจ็บ
เอา มา
หมดหมด ตรงผมหมดหนึ่งตี้ กระปูมันตายแล้วไปใส่เว้ยเนาะ <laughs> ข้าอยู่นั่นแหละ สัตว์
ประสาทเหรอ
ดีนะไอ้พวกนี้ไม่ยิงหลังลง
ไอชุดขาวอ่ะพี่บอกเลยสเต็ปดีผมเกือบแตกอยู่
สเต็ปไม่ไหวเลย
มันชักกระสุนอยู่เออมันแบบผิวมาแบบซ้ายขวาซ้ายขวา
อืม
เกือบแตกกู
มันดึงเลือดเสร็จเหรอพี่ยิงมันเจ็บนะ ไอ้ตัวชุดขาว อยู่หลังกำแพง
กระปู
ไหนใครมันจุดที่สามอืม
บอท โอ้ยบอทก่อสามไอ้เหี้ยไอ้กูยิงสะพุนเลยโอ้ย โอ้ยเนาะ ไปใส่นะ ไปใส่อะ
ขึ้นมานั่งขึ้นมานั่งตากแอร์เย็นเฉย ร้อนเนาะขึ้นมานั่งตากแอร์บนรถเฉย นี่ งานนี้มีทิมเลยทิม
ได้ได้คลิปหนึ่งแล้ว แต่ก็อัดอยู่ สำรองไว้
ต้องไปตัดช็อตเด็ด
อ๋อไม่มีว่ะ
ผมจะผมผมชอบตัดแบบเป็นเป็นแบบว่าเป็นเกมเกมอ่ะพี่ แต่ว่าเอาเกมที่กินไก่อย่างเดียว
ๆอืม
ไอ้พวกช็อตแตกๆก็เอามารวมๆกันแล้วค่อยตบท้ายด้วยช็อตกินไก่ <laughs> พอแตกๆเอาเอาไปรวมๆกันก่อนว่าแบบเอ้ยกูผ่านอะไรมาเยอะกว่ากูจะแดกไก่อะไรอย่างงี้
หมดละ หมดละ
<laughs> หัวเราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งลิงก์เดอะเดทดูเลยสิบเอ็ดคิวกระปูระเบิดความมัน
ขำแห้ง กำลังอัพอยู่เนี่ย
ลงเสร็จยัง
กระปูเนี่ย มันอัพนานมากเลยเออไม่ไม่เสร็จพี่
ยังไม่เสร็จเลย
ผมไปทำงานแล้วแม่งปล่อยอัพไว้เว้ยกลับมาไอสัตว์เน็ตหลุดอัพได้เก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ โคตรแม่งสี่ชั่วโมง
เอ
กูป๊ล่อยสี่ชั่วโมงไอสัตว์เน็ตหลุดตั้งแต่กูออกออกไปทำงาน อย่างชอบ
อืม
เว้ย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 
เออ เออ โบโบ วะ
โอ้ย เฮีย ขวาแม่งโคตรคม
ไปดึงดึงมันไปก่อน
กูไม่เล่นกับมึงแล้วไอ้สัตว์ เรื่องอยู่ของคน
เห็นไหม เดี๋ยวมึงเจอ เอ็กซ์ พี ทีมสองสี่ธรรมดามึงเจอ เอ็กซ์ พี หัวหลุดบอลหัวหลุด
โหพี่มันใช่เหรอวะ
ขันลงมาไว้กันลง
โอ้
เออมันแบบ คมแปลก
โห
จงไปจงไป อย่าไปท้อ
มันดันซ้ายสองซ้าย ซ้ายสองตัว
ๆดูซ้ายให้เห็นไรแล้ว
ซ้ายมีสองตัว
หามุมดีๆยิงแม่งกัน
หลังหินนี้แม่งมันชิดเราแล้วว่า นั่นแหละ แม่งคมพี่
โดนหัวไปสิ
เลือดเลือดพี่ก็โดน ไม่อย่างคมอ่ะพี่ตัวเนี้ย
มันเห็นเราอยู่ทุกจุดเลยว่าเราอยู่เนี่ย
เออ เหมือนแบบพอเราจะโผล่ไปอ่ะมันรู้ว่าเราจะโผล่ไอ้พี่ เหมือนมันล็อกรอแล้วอ่ะ
แรกไปเลยครับ
เล่นกับแม่งมาฝั่งนี้ดีกว่า
ไปดีกว่าพี่แม่ง โหดเกินว่ะ
ตรงต้นไม้นะ
เออมันยิงกู เฮ้ยมันเกินไปว่ะการยิงมัน
ใช่ไหม มันมัน
เข้าเลย
เออ โอ้ เลิฟยู
ต้นไม้นี่นะ
Marked a location.
ระวังตัวซ้ายนะมันยังอยู่แบบไอตัวที่จะชิดเราอ่ะแม่งอยู่ ไหนไม่รู้เอออยู่นั่นแหละ ไม่งั้นมันยิงแล้วไอตัวซ้าย
ตัวขวามีกี่ตัว
ตอนนี้เหลือห้าคนซ้ายหนึ่งตัวงั้นขวาต้องสี่อะพี่ อุ้ยเหี้ย อุ้ยซ้ายเห็นผมอีกแล้วอุ้ยสัตว์ เห็นทุกจุดเลยมึงเนี่ย มันใช่เหรอ ไอ้ซ้ายแม่งเอาเรื่องบอกเลย
ซ้ายไม่แรง
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วพี่
เออมันมันยิงกัน
กูวิ่งอ้อมโคตรไกลเลย
ใช่
เอารถเข้าวงดีกว่าไหมเรา
ผมว่ามันมองเห็นว่ะ
มาแล้วยิงมาแล้ว
อืม
เอาแม่งไอ้ตัวต้นไม้นี่ก่อนเลย ต้นไม้ไปแม่งไหนแล้วไม่รู้ ขึ้นแล้วไปไหนแล้วไม่รู้
อุ้ยอุ้ย โหตัวเดิมต้นไม้ตัวเดิม เดี๋ยวเดสสวยเดี๋ยวเดสรีบไปเดี๋ยวซ้ายมา สวยปูสวย
ตัว
ล็อกอยู่ล็อกล็อกอยู่ล็อกอยู่ ลากลากหนึ่ง
ลากลากลาก ตายมา
แต่ละ
โอ้โหโหหน่อยเดียวเองเฮีย
โอ้โห
อืม
เฮีย
ไม่
บอกได้เลยแม่งโคตรคม
เฮียเลย อืม
หลังห้องน้ำพี่
Watch out!
เจ็บแล้วล้างห้องน้ำเจ็บแล้ว
หรือตัวเดียวหรือมันตัวเดียวกระปุกคันมาผมชุบได้
ลงไปเลย
ซ่ามากซ่ามาก สวย
เอ้ย
เออ
เจี๊ยบ
จะคมแค่ไหนเดี๋ยว เนี่ย
เย้
เจอระเบิดคอม
เมื่อกี้ยิงโดนยิงโดนหัวเข้าไปเมื่อกี้ เจ็บไปสิ
เก็บของเก็บของไว้เล่นเกมหน้า
เพื่อ
เอาเล่นเกมหน้าเกมเกมหน้าเราจะได้ไม่เกลือง
ตรงคอนตรงคอนเซ็ปต์ไงเราอะ ต้นเกมอย่างต้นเกมอย่างเก่ง ท้ายเกมอย่างกาก โอ้ยแม่งเลย ผมบอกว่ามันต้องแกล้งน้องบ้างใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโหด
แกล้งน็อกให้มันยิงกดเฉย
เจ็ดโด ร้อย เอาพี่ร้อยแล้ว
เกมก็อยู่เฉ